คงหนีมันมาไกลแล้ว เจ็บใจนักไอ้มินทา ถ้าหน้ามันไม่เหมือนนาตยาสักนิด ป่านนี้เราฆ่ามันไปแล้วแต่นี่ฆ่ามันไม่ได้ ต้องหาที่หลบซ่อนตัวใหม่ ศัตรูรู้ความลับของเราแล้ว คงหนีมาไกล เดี๋ยวพักสักสองชั่วโมงค่อยเดินทางต่อ ไม่ไหวแล้วแก่มากขาล้าไปหมดแล้ว ฝาไปก่อนนะมึงไอ้มินทา
เฮ้ย อย่าให้ลูกฆ่าพ่อไง ไงได้อะ
ต้องคอยช่วยแล้วก็
ช่วยนะเอาให้ฝ้าบาทก่อน
เวลามี มึงพลาดแล้ว เอาเชือกไปมัดตัวมัน
จะดีเหรอ
อย่าให้มันรู้สึกตัวนะ
คนละพี
ไปมัดตัวมันให้แน่นเลย เฮ้ย บอกให้เบาๆไง
รู้เลย
รีบมัดตัว
หายขนาดนี้ยังไม่ตื่นเลยตายซะมั้งมึงอะ เอา
เดี๋ยวตัวมัน
เฮ้ย
เอาแล้วครับ
ฮะ
วันนี้คือวันตายของมึง กูจะขี่ม้าล่ะให้มึงได้ตายอย่างทุกข์ทรมานเหมือนแม่กู
แม่มึงกูทำอะไรแม่มึงวะปล่อยกู มึงหมาโลกกันดีกว่า
เอาแล้วครับ
ไปก่อนเถอะ
ไปยังไงมันจะฆ่ากูอะ
ไม่ฆ่าเราจะหาทางช่วยเองนะ
ปล่อยกู
อย่าลั้นเจ้
ไอหมาโลกกัดจริงๆตัวตัวดิวะ
เออ
ปล่อยกูปล่อย
ไปก่อนจะช่วยเอง
ตอนนี้ราชบุตรมินทรา
ไอ้มิทา
เนี่ยครับกำลังจะขี่ม้าลากนางมินทร
ฆ่าชั่ว
เขาหารู้ไหมว่าบุคคลคนนี้เป็นผู้สร้างให้เขาได้เกิดมา
นี่มิทาปล่อย
ลั้นจริง
มึงอยู่ให้กูหลุดไม่ได้เลย
เฮ้
ชมการไล่ลำจากพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกสอนรามอเนกลาภ ฝากไว้ด้วยครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบธันวานี้พระเอกสอนรามจะกราบลาอุปสมบทที่วัดท่าการร้อง สอนรามบวชแล้วเราก็ยังรับงานอยู่นะครับผมบางท่านสงสัยถามว่าสอนรามบวชแล้วใครเป็นพระเอก
ใครเป็นพระเอก
ไม่ต้องสงสัยแม่สังเกตเอา
เออไอ้บิ๊กเป็นได้นี่หว่า
เฮ้ย
อ๋อมึงเองเหรอ
เดี๋ยวให้ตาป๊อกเป็น จะได้ไม่ต้องเล่นเฟซ
ลึกทะลึ่งทะลึ่ง
อยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้พิธา
เฮ้
เก่งจริงตัวตัวนี่วะ เฮ้ยมึงปล่อยกู มึงพวกมึงหมารอบกัดแท้ๆ
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
เฮ้ยกูไม่ไป
เที่ยวส่ง
กูไม่ไป เฮ้ย ไป ไป ไอ้พิธาเฮ้ย
ไปก่อนนะจะช่วยเองนะ
อ้าวเฮ้